น้ำไหลเติบเลยทุกคน
นี้นะได้เผย
ถือบ่เนาะ สบายดีตอนเช้าทุกคนสบายดี กับบรรยากาศฝนตกลินแห้งๆทุกคนตกแต่ว่านนี่พุ่นแหละ ยังบ่เช้าอยู่เท่าเดี๋ยวนี้นะ ตอนนี้กำลังสิย่างไปนาทุกคนกำลังย่างไปนานะไปกับพ่อ ว่าสิไปหาอันยาบังลันเลยได้เพราะว่าบังลันเขาใส่ไว้สองบังเลยแล้วก็เบ็ดเฮาแน่นะ จักหลอดแล้วก็บ่จักเบ็ดใส่อยู่สิบสี่หลังทุกคน ได้บ่ได้บ่ ได้นะ
นั่นแหละประทัดป่าชุดบ่ายอ่อนไปนั่นแล้ว เอฟซีมีเพิ่ม
ได้บ่ให้เท่า ได้บ่ ได้บ่ทางน่ะ
กำลังชวนกันเมือ
บ่ถึงนะ
เออมันบ่มี
ลองดูลองดู
น้ำบ่ได้
อ๋อ ถึกปลาซิวแล้วเนาะนี่ อ๋อบ่ถึกเนาะ เอาเบิ่งดูเจ้า ได้ได้อยู่บ่จ๊ะนะ
โอ้ยคือกันคือกันชวนกันเมื่อเลยนะ กันเมื่อแล้ว
บ่ได้เนาะ ที่นี่ก็ชาวบ้านเขาเจ้ามาหาตึกสะดุ้งเลยทุกคน เพราะว่าอืมฝนตกแล้วเขาเจ้าก็จะมาหาตึกสะดุ้งแถวนี้แหละ จะเป็นแถวห้องนาหรือว่าห้องห้วยหนองคองเนาะ เจ้ามาตลอด บ่ได้ทุกคน สะดุ้งก็สะดุ้งถี่และสะดุ้งแบบ พอดีแต่ปลาซิวเลยนะปลาซิวนี่ถือว่าโอเค แต่ปลาใหญ่ก็คือสิบ่ทันมันดอก <laughs> เพราะว่ามันห้องมันก็บ่ สะดุ้งมันน้อยนะ มันก็เลยสิบ่ทันมัน โอ้ คุณพ่อย่างก่อนแล้ว ก็สิลินอยู่เบิดมื้อนั่นนี่ สงสัยพายุเข้าอีกแหละ บางอันพ้นเช้าไปได้สี่ห้ามื้อนี่กำลังอันดินกำลังแห้งเนาะ คือแบบ ไปมาก็สบายแน่ โอ้ น้ำกำลังเริ่มมาแล้วแถวห้วยหนองคองก็ได้ ไปสิฮอดนาแล้วทุกคนหั่นเด้ มาได้ครึ่งเลยเด้ พ่อมันถือกระตองให้เนาะ อ๋อทุกคนนี่แห้งลิ้นแห้ง โอ้ น้ำก็ล้นไปเลย ทั้งลมทั้งฝนเลย ก็ เปียกไปเลยได้แถวส่งแถวเพียงเขานี่ เราดับร้ายเหมือน ลอยไปเอาถึงออกขวบ <laughs> เฮ็ดเออ
บ่มีน้ำมันน้ำมันเครื่อง
จมมันถือมาแล้วเลย ช่วยช่วยเอามากลับมาใช่ไหม
ก็จะเยี่ยม
<laughs> อุ้ย อ้าโธ่น้ำไหลเติบเลยทุกคน
ขณะนี้นะได้เผย เพื่อนตัวที่เขาพันอะไรไปเลย
อืม
เพื่อน ไหลก็เลยห้ามไว้ก็บ่อยู่
ฮะ เมียเพิ่นบ่ลอยนำ คือบ่ลอยนำจอย
ลอยกูลอยไป
อ๋อ
ถึงว่าขอหลังอืมเบ็ดหนึ่ง
กู้ได้บ่ กู้บ่ได้บ่
บ่แล้ว เอามาแต่บ่ขอเลย
เออ
หลังหนึ่ง
อาหารนะยังบ่ได้กู้บ่
ไม่ใช่
โอ้ ฮอดแล้วฮอดแล้ววิทย์เฉยเนาะ
ทุกยนุ่งทุ่งขายาวลอยน่ะ ย้อนจูนุ่งจูน้อยแล้วเฮ็ดบ่บอกว่าก็ยอดส่งขายาวนี่แหละ
เออ ไป
ไรไม่ไรอันถามว่าได้บ่ปลา
หาหมดละ โอ้
ลง
ข้าวก็สุกเลยเด้อทุกคนเอ้ย คันฝนบ่ตกนี่อีกจักอาทิตย์หนึ่งก็ได้เกี่ยวลงแล้วพู้น <coughs> ฝนออกมาตกลัดทางเนาะ เอื้อยเพิ่นยามไปแล้วได้ตัวหนึ่ง แต่เพิ่นยามยังบ่เบิด อืม รอดหลังนี่ โอ้ย ดิ รอดอืมน้ำพอดีท่วมคะนาเลยได้ ดิใส่กันเลี่ยนๆกันไปหั่นแหละโอ้ โอ้ ถึกแล้วทุกคนถึกแล้วนี่นี่ ถ้าก็เห็นตัวหนึ่ง เออได้กินเพลนเท่าไหร่โอ้ดำคักอะไรปลาขอในนานี่เห็นดิ อ่ามันมันมันเอาก็เด้อเห็นดิ โอ้มันมีแต่หลอนเลยทุกคนเขียดนี่เจ้าไปกินเนี่ยได้ ฮะเฮ็ดแต่หมาก มันรู้ว่ามันเตอะมันฉวบมันบ่เห็นดิ หลอนอีกแล้วเห็นดิ บางรันเขาใส่ไว้ในน้องนี่แหละ น้องระบังเนาะ ที่ถือหรือบ่ถือจ้ะ เอาขี้กระเดือนกับ ปลาผักใส่น้ำกันแล้วก็ดินโพน เฮ้ย <coughs> ถือกระไคร้ <laughs> ใหม่ๆสดๆร้อนเลยได้นี่เราเห็ดแล้วนี่ เบิ่ง โอ้ ถือบ่เนาะ เออ โอ้ย บ่ถือทุกคนเลย ฮะเบาว่องเลย บ่ถือซ้ำอันนี้ ฮะ บ่มีเอียนบ่จักอันนี้บ่ได้ไปเยี่ยงคือเห็น อืม ขี้ต้มยังติดปากมันอยู่ มาบัดนี้ เฮายามบางรันแล้วแล้วก็บางรันแล้วแล้วบางหนึ่งเฮามายามเบ็ดต่อ โอ้ ถึกแล้วถึกแล้ว ปลาตัว ตายแล้วบ่นี่คือบ่ดินบ่ดองหยัง โอ้ในทางน้ำนี่โอ้ยตายเลยนี่เขาก็ถึกพวกเช้านี่แหละทุกคนนี่ มันอยากดำเบิดได้ปลาขอยนี่ เบิ่ง มาเด้นี่ โอ้มันมันมันเด้ งามงามอยู่พอได้ต้ม เดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งปลาในตนาลีกันทุกคน ต้องปะวางลันไว้ให้เด้กับ ต้องเขาทางงานบ่ได้ โอ้ ถึกอยู่ได้นี่ ปลามาถึกดังแห่ งูก็สิมากินมันแล้ววะ ปลาเข็งตัวนี้ งูตะแห่ อยู่ เลย ว้า ขบเจ็บเลยทุกคนเลย เดี๋ยว นะ เดี๋ยวตัวหนึ่ง ตัวที่สองเลยตัวนี้ โย่ มันจะครบเลย เดี๋ยวเอามันก่อน ไปพยายามมายามก็พอได้เนี่ยบัดนี้ทุกคน บางจุดท้ายให้เด้ ฮะ ปลา ยามบางรันนี่มีรุ่นไปยัง
อันนั้นนะ
เออ
โอ้บ่ถึก
เออไปเสียบ่ถือน้อยไปเอง เพิ่นบ่ไปเอ้า นี่ เจ้าบ่ถือนี่เจ้าทะเบิง ยามบางรันนี่ได้รุ่นตลอดทุกคนเลย ถือบ่เด้โอ้ยบ่เหลือแหละอันนี้นะ โอ้ยถือแน่นอน โอ้ ถือบ่ ถือบ่เนาะ เบิ่ง ถือกระไข่ตัวนี้ เลย มันคือบ่ถือว่ะ มันบ่มีเอียนบ่ บ่ถือทุกคนเลย ยอมคือกันบางลันนี่มันบ่มีเอียนบ่รู้ว่านี่ใดนั่นดิ บ่ถือเนาะ บ่ถือทุกคนเลย สองบังบ่ถือจักบัง มันเป็นไดมันบ่มีเอียนบ่มันไปเยื่องเฮาเห็นอยู่ได้ แต่บัดเฮามาใส่แล้วมันบ่ถือ โอ้ย ใครแน่แต่ถือเบ็ดปลาเบ็ดปลาเฮาถือ ว่าสิได้กินต้มเอี่ยนบ่ได้กินซ้ำไปย่างต่ออีกทุกคนฮอดหน้าห้วยแล้วก็ย่างไปหน้าบึ้งเลยบัดนี้สิไปชนเขางัวน่ะไปกับพ่อเพิ่นชวนชวนพ่อเพิ่นไปเนาะเพราะว่ามันเมื่อวานนี่มันขาดกินข้าวเขาเจ้านะก็ปกติเขาเจ้าเด้เนาะข้าวมันใกล้สิออกแล้วนะเพราะว่าเพิ่นว่าโตนะทุกคน พอดีสองชั่วโมงพู้นแหละเพิ่นเอาไปฮอดนี่ฮะเสี่ยวมาพ่อเสี่ยวแหละทุกคนสองลุมหนึ่งเอ้าบักดำโหสองเพิ่นอันนั้นแม่สองโตสุดเจ้านะแดงตาเดียวกับหมอการเฮ็ดไผสิแพ้ไปลุยลุยลุย <laughs> ฮะหมอน่ะสิสั่งสอนเด็กใหม่แล้วฮะเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นแม่แม่อ่ะแม่หมอนี่ยานเออแดงตาเดียวเฮ้ยอย่าคบกันไปบัดนี้มาทักทายกันทุกคน มาพอด่านสองเลยทุกคนหัวหน้าใหญ่เด้อหมอนี่เอ้เสียได้ได้อะนะเห็นลูกน้องกูเด้อไปนี่หัวหน้าข่อยมันมาแล้วนี่หัวหน้ามันมาเลยทุกคนบ่กล้าเห็นหยังกับหัวหน้าหัวหน้าพามาโอ้โหโอ้เด็กสิเตี้ยแต่ใจบ่ได้เตี้ยเด้อทุกคนอ่าแต่ใจเก่งขนาดบ่กล้าเฮ็ดกับลูกน้องมันอันนี้จะคือหัวหน้ามันเนาะอันนี้หมอการใหญ่เฮาอันนี้ลุมเลย <laughs> เออเดี๋ยวย่างต่อทุกคนยังบ่ฮอดยังไกลเติบทางก็มีแต่คุ้มนะฝนตกบ่ครบก็จักเถื่อมันบืนในทางเหมือนในในผู้บ่
สองตัวสองตัว
ฮะ
ใช้ตัวนี้
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาของนะ
อืม
ไปเลย
ได้บ่เหมือนกระปูบ่หัวหน้า
โอ้ไปเลยป๋าชูนคนมือ
เอออ้อเก่งเนาะมือเจ้าไปทุกคนได้ตัวหนึ่งแล้วย่างมากินนี่ปลามันอยู่ในทางน่ะนี่แหละน้ำท่วมทางเลยมาเลยแล่นเข้าคลองนั่นแหละที่พองมได้เลยตัวใหญ่เติบได้ย่างต่อบัดนี้มาฮอดแล้วทุกคนสิบโมงเลยได้เฮามาฮอดกะงัวยังไม่ออกจากแหล่งเนาะเอิ้นผู้เจ้าแล้วแนมอยู่มันฝนตกลิน ส่วนเขางัวทุกคน เอาแทงดังนอกมาได้เลือดมันจึงบ่หลาย ยากยากหน่อยหนึ่ง แต่ดนๆแล้วยังบ่แล้วอยู่นะ แล้วก็ยังตัวนี้อีกแล้วนี่ขาดกินข้าวเข้ามาวานตัวนี้แล้ว
โอ้
นี่เลยขนาด
เอาตัวนั้นมาใส่มาดูเบิ่งดูตัว
อ่ะได้แล้วได้แล้ว งัวก็บ่มีเขาได้ มันก็ได้หนึ่งโต <laughs>
เด้อ
ส่วนเขาเอาเสือก เจ็บแน่มันเถื่อกับบ่กินยาฮอดประมื้อประมาณมื้อหนึ่งพุ่นละทุกคนเลย มันเจ็บดังมัน เด้ จอมโหดเฮาทุกคนเรียบร้อยเนาะ ส่วนเขาอันเอาดังนอกคันดังในนี่เลือดสิออกหลายแล้วมันก็สิเจ็บหลายทุกคน ใส่เชือกน้อยเด้งวยใหม่ๆเนี่ยนี่ เด้ ยังกินหญ้าเบิดคิดว่าสิบ่กินเลย เดี๋ยวเอาปลามาค้างไว้ก่อนทุกคนเพราะว่าปลาเฮาได้มาเมื่อเช้านี่เนาะ พอเฮางมได้ก็ตัวหนึ่งแล้วก็ ถึกเบ็ดเฮาก็ สามสี่โตได้เอื้อยเฮาเอามาตัวหนึ่งเนาะตัวถึกเบ็ดหั้นน่ะก็ใหญ่เติบได้ เฮาก็ให้พ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เอาเนาะ เด้ พอดีได้ปลาสี่โตทุกคน เด้ตัวใหญ่ๆนี่ถึกเบ็ดเฮา ตัวมันตายเลยตัวนี้มันบ่หายใจ นี่ ค้างไว้ก่อน ค้างไว้เอามากินตอนแลง มาใส่หมูมัน สิจบคลิปเลยเด้อทุกคนคลิปเฮาก็สิมีประมาณนี้ทุกคน ไว้พ้อกันคลิปหน้าทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า <laughs> เดี๋ยวไปหาเห็ดกินปิ้งปลาก่อน